สวัสดีค่ะ อีเจี๊ยบ เลียบด่วนโพสต์ถึงบอสพอลหลังออกสองรายการภายในวันเดียว อีเจี๊ยบ เลียบด่วนโพสต์ถึงบอสพอลหลังออกสองรายการภายในวันเดียว แต่ปฏิกิริยาต่างกันชัดเจน แป๊บเดียวคนไลค์เกือบแสน บอสพอล เดอะไอคอนกรุ๊ป กลับมาเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่พรวรัตน์พลวรัตน์วรกุลเจ้าของธุรกิจ เดอะไอคอนกรุ๊ป บริษัทขายตรง ยักษ์ใหญ่ มาประจันหน้ากับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในรายการโหนกระแส ซึ่งช่วงแรกได้มีการเจอหน้ากับผู้เสียหายก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะขอนั่งคุยในรายการกับบอสพอลแค่สองคนในรายการ ทั้งนี้ระหว่างที่ร่วมรายการตอนที่ยังมีผู้เสียหายร่วมนั่งในรายการอยู่ด้วยนั้น บอสพอลร้องไห้ตลอดเวลา แถมยังบอกกับหนุ่มกรรชัยอีกด้วยว่า อันที่จริงตนไม่ได้อยากมาออกรายการโหนกระแส แต่ตนขอมาในตอนที่ตนเองยังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งช่วงตอนหนึ่งบอสพอลยังยกมือไหว้และบอกว่าตนไม่รู้ว่าตนสู้กับอะไรอยู่ ตนขอยอมแพ้ ช่วงเด็ดที่สุดตอนนี้คือหนุ่มกรรชัยบอกว่าจับภาษากายของบอสพอลได้อย่างหนึ่ง หลังจากที่ยิงคำถามไปว่าคุณรู้ใช่ไหมว่า The Icon ถูกร้องเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งทางบอสพอลได้ถามย้ำว่าอะไรนะครับพี่หนุ่ม นั่นทำให้หนุ่มกรรชัยจับพิรุธได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้บอสพอลยังได้ไปออกรายการของ The Standard Now อีกด้วย ซึ่งระหว่างที่มีการพูดคุยกันนั้นหลายคนที่ได้ร่วมรับชมในครั้งนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า และล่าสุดอีเจี๊ยบ เลียบด่วนได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วย งานนี้ชาวเน็ตถล่มทั้งไลค์ทั้งคอมเมนต์สนั่น โดยเพจอีเจี๊ยบได้ระบุว่า สรุปเมื่อวานที่มาร้องไห้ออกทีวี บอกยอมนะ ตอแหลทั้งเพ เพราะเมื่อคืนไปออกอีกช่องนี่ไม่มีสลด เถียงสวนทุกดอกแล้วบอกผมยอมถุย อย่างไรก็ตามในช่องคอมเมนต์อีเจี๊ยบยังได้ระบุอีกด้วยว่า มันคงคิดว่าครูกะปิจะโง่หลอกง่ายๆ เหมือนเหยื่อที่ผ่านมา กูว่ามันคิดผิด เรื่องตอแหลนี่ครูกะปิเก่งกว่ามันเยอะ ขอบคุณที่นิวค่ะ